มาอุบลคราวนี้ได้มาพักโรงแรมที่เราตั้งใจอยากจะมานานแล้ว ชื่อโรงแรมเวราวารินนะคะ แค่ชื่อนี้ก็คือเพราะมาก อยู่ติดกับสถานีรถไฟอำเภอวารินชำราบเมื่อวานพี่ลูกชิ้นเข้าพักตอนค่ำเดี๋ยวไปจัดห้องแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายห้องให้ดู ราคาห้องพักเริ่มต้นที่ 1,200 บาท มีอาหารเช้าให้ แต่ว่าห้องที่พี่ลูกชิ้นจองมาเนี่ยก็คือ 1,300 อาหารเช้าพี่ลูกชิ้นเลือกเป็นก๋วยจั๊บยวน ส่วนพี่เอ็มเนี่ยกินเป็นข้าวต้ม ชั้นล่างโรงแรมที่เรามากินข้าวเนี่ยจะเป็นคาเฟ่นะคะ คือดีต่อใจมากเพราะว่าพี่ลูกชิ้นเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมาก สั่งเป็นเอสเปรสโซ่เย็นกับคาปูร้อน แต่ว่าเซตอาหารเช้าที่เขาจัดมาให้เรานี่ก็คือจุกมาก นอกจากก๋วยจั๊บยวนแล้วก็ข้าวต้มที่เป็นอาหารจานหลักแล้วก็ยังมีปาท่องโก๋ที่สีสันแปลกตาพี่ลูกชิ้นชิมแล้วก็คือกรอบนอกนุ่มในอร่อยก๋วยจั๊บยวนที่เขาเอามาเสิร์ฟพี่ลูกชิ้นเนี่ยจะบอกว่าอร่อยมากน้ำซุปหอมกลมกล่อมเส้นก็คือเหนียวหนึบเรียกได้ว่าเป็นก๋วยจั๊บยวนที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยเซตอาหารเช้ายังไม่จบนะคะ มีผลไม้เสิร์ฟให้เราด้วย โรงแรมเวลาวารินเนี่ยเขาจะมีความคลาสสิกอบอุ่น แล้วก็ให้ feel คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์เจ้าของบอกว่ามีพิพิธภัณฑ์เรื่องเล่าของโรงแรมจริงๆนะคะ สามารถเข้าไปดูได้อยู่ติดกับร้านกาแฟ เป็นโรงแรมที่มีอายุมากกว่า 100 ปีรุ่นบรรพบุรุษเขาก็เปิดโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมสากลให้คนเข้ามาพักได้ เป็นโรงแรมที่อยู่ติดสถานีรถไฟนะคะ พ่อค้าวานิชสมัยก่อนก็จะมาพักกันที่นี่ ส่วนท่านนี้ก็จะเป็นเจ้าของรุ่นล่าสุดที่มา renovate แต่ว่ายังคงโครงสร้างแล้วก็เอกลักษณ์ให้เหมือนเดิมที่สุด นอกจากโรงแรมสวยสะอาดอาหารอร่อยแล้ว เจ้าของที่พักใจดีมาก เดี๋ยวพี่เขาพาไปดูห้องนอนต่างๆนะคะ อันนี้เขาก็จะจัดคล้ายๆกัน ในห้องพักจะเป็นสไตล์ไม้ผสมปูนแนวอบอุ่นนะคะ ที่หลับที่นอนก็คือจัดไว้สวยงามแล้วก็เรียบร้อยมาก รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาพักที่นี่เวลาวารินจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดอุบลก็จะมาพักที่นี่อีกแน่นอน